ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ Lady and Home พาทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการน่าอยู่อย่างคอนโดมิเนียมที่อยู่ติดชายหาดบางเสร่สัตหีบ
ใกล้พัทยาเพียง 15 นาที
มีความ luxury แล้วก็มีความ private มากๆ ตอนนี้เนี่ยแอนอยู่บนชั้น 21 นะคะ โครงการชื่อว่า
เดอมาเร่ บีชฟร้อนท์ คอนโดมิเนียม
ห้องนั่งเล่นห้องนี้ค่ะ จะดีไซน์ให้มีกระจกบานใหญ่ที่เป็นบานใหญ่ทั้งแผ่นเลยเนี่ย สามารถที่จะมองไปเห็นชายหาดบางเสร่ชายหาดที่ขึ้นชื่อว่าสงบแล้วก็ผ่อนคลายที่สุดสำหรับคนที่ไม่ชอบความพลุกพล่าน อย่างความเป็นเมืองพัทยาเพื่อนบ้านใกล้เคียงเรา ไม่ชอบความศิวิไลเกินไป ไม่ชอบ อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งจนเกินไป อยากได้พื้นที่ที่มีความสันโดษสงบแล้วก็ส่วนตัวแล้วเห็นวิวทะเล วิวภูเขาที่ค่อนข้างจะเต็มตา มีวิวความเป็นพาโนรามา มีวิถีของชุมชนชาวประมงที่นี่น่าจะตอบโจทย์ค่ะนะคะคอนโดที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นคอนโดตากอากาศแล้ว ยังเป็นที่ที่น่าอยู่สำหรับการใช้ชีวิตอย่างเช่นหลังเกษียณ หรือว่านักธุรกิจนะคะผู้บริหารหลังจากที่จบภารกิจของหน้าที่การงานแล้วอยากจะมาพักผ่อนใช้ชีวิตสันโดษอันว่าที่นี่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจที่สุดค่ะ อันนี้เราอยู่ใจกลางห้องนะคะโซนที่แอนนั่งอยู่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็จะมีความละมุนละไมเหมือนบ้านเดี่ยว ตรงที่ว่างานดีไซน์ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะคุมโทนสีที่มีความขาวๆครีมครีมน่ารักน่ารักแอนพาไปชมส่วนห้องครัว ห้องครัว ก็จะมี ความเป็นเคาน์เตอร์บาร์เพราะว่าด้วยความที่ห้องนี้ค่ะมองไปจะเห็นทะเลเวลาที่เรามองออกไป องศาหรือว่าความสูงของเก้าอี้ ก็จะทำให้เรามองเห็นวิวทะเลได้ชัดแจ่มแล้วก็สวยทันทีเลยนะคะแล้วน่ารักน่ารัก แล้วชุดครัวก็ไซส์พอดีพอดีสำหรับการใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะเราก็มีดีไซน์ แล้วก็มีนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเตาไฟฟ้าแบบฝังแบรนด์ Makes มีเครื่องดูดควันไว้ให้เรียบร้อยรวมถึงช่องนะคะสำหรับลงตู้เย็นไซส์ใหญ่ได้เลยจะลงไมโครเวฟก็ได้เลยนะคะจากห้องนั่งเล่นค่ะเราไปชมทะเลกันนะคะระเบียงกว้างมากๆนี่เลยค่ะนอกจากกว้างแล้วเนี่ยไซส์ระเบียงแบบนี้มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับห้องทุกห้องเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นทะเลได้หมดเลยอะดูสิคะ เราก็จะเห็นเพื่อนบ้านที่มีระเบียงห้องแต่ละห้องเนี่ยยื่นออกมาจากห้องชุด แล้วมีความ ดูแล้วคลีนค่ะสบายตาเพราะเป็นกระจก แล้วก็ใสนั่นเรามองเห็นทะเลเห็นเรือเห็นไหมคะเรือลอยลำเรือชาวประมงวิถีชีวิตชาวเลชุมชนบางเสร่แล้วก็ชายหาดส่วนตัวก็อยู่แค่ด้านหน้า คอนโดเลย น่าอยู่มากๆรวมถึงห้องนอนเราด้วยก็มีกระจกแผ่นใหญ่ให้เรามองเห็นวิวเดียวกันเลยค่ะไปชมกันนะคะเดี๋ยวแอนพาไปชมห้องนอนห้องนอนก็มีความอบอุ่นรออยู่ค่ะนี่ชอบงานดีไซน์เตียงเขาอะมีความภูมิฐานค่ะชอบสีมากๆเลย ดูแล้วนะมีลูกเล่นของดึงดุม เก๋ค่ะแล้วก็สีสวย ดูแล้วแบบอารมณ์ อารมณ์นี้คะอารมณ์คลาสสิกเบาๆ นี่ค่ะเราก็นั่งตื่นเช้ามาเนี่ย เราจะนอนเล่นมองวิวทะเล ดื่มกาแฟบนเตียงไหมคะ หรือว่าจะนั่งนอนอ่านหนังสือเองอะไรเงี้ยก็มีความสุขนะ คือเอ็นว่าห้องนี้จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในห้องชุดนานขึ้น ไม่ต้องเดินลงไปมองทะเล มองจากห้องพักเราเลยค่ะ มองจากห้องนอนได้เลย กระจกแผ่นใหญ่ถูกใจมากๆ นอกจากนี้นะคะ ห้องนอนของเราก็แอบมีโมเมนต์น่ารักตรงนี้ค่ะ คือห้องแต่งตัว จะออกกึ่งกึ่ง walk in closet แอนชอบงานดีไซน์ของตู้เสื้อผ้าเขาเห็นไหมคะ built in เป็นสีขาวครีม แล้วเหมือนกำแพงเก๋ๆ แอนว่าน่ารักนะ พอดีพอดีค่ะ เก็บเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายเราระหว่างใช้ชีวิตที่คอนโดตากอากาศเราก็เดินมาอีกนิดเดียว เราก็มาเชื่อมโยงมาที่ห้องอาบน้ำก็มีประตูบานฝ้านะคะกั้นไว้ ห้องอาบน้ำก็จะปรับลุคเลยค่ะ
งานดีไซน์
ทำให้เรารู้สึกว่าเราใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น หรือว่างานประดับอารมณ์
กระเบื้องเลียนแบบอิฐ
แต่ว่าน่ารักนะ มันก็จากสีขาวใช่ไหมคะ ห้องนอนห้องนั่งเล่น มาถึงมาเจอห้องน้ำก็แอนชอบดีไซน์เพิ่มเติมของเขาก็คือ rain shower ดู modern look ขึ้นมาหน่อย ก็คือเล่นโทนสีขาวเก๋อะเป็นตัว L น่ารักนะคะ ก็ทั้ง hand shower rain shower ใช้ชีวิตท่ามกลางสายฝนกัน ดูแล้ว match กับการที่อยู่ติดชายหาด คิดว่าหลาย ๆ คนคงอยากรู้แล้วนะคะว่าห้องสวยขนาดนี้ราคาสวยไหม <laughs> บอกว่าสวยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 21 นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยของ 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น มีโซนห้องครัวแล้วก็ห้องแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวที่มีความเป็นอารมณ์เหมือนกับ sky terrace เบาๆเนี่ยนะคะ ราคาจับต้องได้ 41 ตารางเมตร 4.7 ล้านบาทสำหรับห้องนี้ บนชั้น 21 เห็นวิวสวยๆ แบบนี้ ท่านใดที่รักความสงบผ่อนคลาย แล้วชอบคอนโดตากอากาศที่ดูอบอุ่นแบบบ้านแบบนี้ ชอบวิวแบบนี้ แนะนำนัดหมายเข้ามาชมห้องชุดกันเหลือเพียงแค่ 21 ยูนิตสุดท้ายนะคะ จองก่อนได้เป็นเจ้าของห้องชุดก่อน แล้วมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ